สวัสดีครับ ในคลิปนี้อุปกรณ์ที่เข้ามาก็คือ NVIDIA GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม กิกครับ จาก Inno สาม ดี สอง ใบพัดต่อไฟเพิ่ม หก พินนะครับ สภาพตัวการ์ดเป็นปานกลางค่อนข้างสวยนะครับ มีกล่องด้วย ตรวจสอบกับกราฟิก ปรับระดับ Ultra นะครับ และ CPU ที่เข้ามาก็เป็น ไอ เจ็ด สามเจ็ดเจ็ดศูนย์ อีกแล้วนะครับ Intel Core ไอ เจ็ด สามเจ็ดเจ็ดศูนย์ แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าห้า Gen สาม นะครับ ส่วน MAINBOARD นี่เป็น MAINBOARD Extreme เลยครับ MAINBOARD ระดับ High End ของ แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าห้า ก็คือ ASUS Maximus IV EXTREME-Z นั่นเองนะครับ ใส่แรมในคลิปนี้ใส่ไป ยี่สิบสี่ กิก ใส่ทั้ง สี่ แถวนะครับ เป็น แปดแปดสี่สี่ ตัว MAINBOARD บอกเลยว่าแข็งแกร่งมาก สภาพภายนอกเป็นพอใช้ค่อนไปทางสวยนะครับ พอร์ตแลนใช้ได้เป็นอย่างดีแสดงไฟสถานะ แต่พอร์ตแลนอีกช่องหนึ่งใช้ได้อย่างดีเลย แต่ไม่แสดงไฟสถานะไม่รู้ไปเปิดตรงไหน เพราะผมก็ไม่ชำนาญถึงขนาดนั้น ที่จะไปเปิด หรือมันเปิดไม่ได้ เราก็ไม่รู้ หรือมันดับจริงๆ ไอ้ไฟแลนช่องอีกช่องหนึ่งอะ แต่โดยรวมก็คือใช้ช่องที่ช่องล่างก็ลื่นปึ๊ดแล้ว แล้วก็แสดงไฟสถานะได้อย่างดี เสียงดี พอร์ต ยู เอส บี เยอะมาก เยอะจัดเลย มีพอร์ตที่มีไฟเขียวๆออกมาด้านหลังด้วย สองรู ไม่รู้รูอะไร ใช่ เอส พี ดี ไอ เอฟ เอ้ย ไม่ใช่ อยู่ข้างๆ เอส พี ดี ไอ เอฟ เออ ขอโทษเพื่อน เมื่อกี้ไปดู MAINBOARD ปั่นระเบิดเลย ส่วน เอ่อ ช่อง SATA เป็น SATA หก กิกนะครับ ที่พอร์ตสีแดง อ่าฮะ มีช่อง SATA ให้เสียบเยอะอ่ะ มีสีแดง หนึ่ง สอง สาม สี่ สีเทาอีก สี่ เป็นแปดอ่ะ คิดดูสิ เฮ้ย มันมาปะวะ มันมาแล้วตัวอะไรเนี่ย โอ้โห กิ้งก่า กิ้งก่านรก เออ โอ้ย เผามัน เผามันเด้เอ้า ทำไมไม่ ไม่ ไม่ ไม่ฮิวผมอ่ะ เฮ้ย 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 เอ้า ไอ้ห่า เอเลี่ยน ตายแล้ว เอเลี่ยนมาแล้ว เอเลี่ยนมาแล้ว โอ้น่ากลัวชิบหายเลยมีเผาด้วยเผานรก ทันเหรอ มันไปแขวนแล้วนะ ทันเหรอ ไอ้ย อ้าวหนี โอ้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  โอ้ โอ้ มาเอ้ยตกใจหมดเลยตัวหานี่ โอ้ย โหบาดเจ็บกันหมดเลย นอนอีกหนึ่ง ต้องซ่อมอีกสี่ เฮ้ย เฮ้ยตื่นเต้น เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไม่เห็นเหรอ ไปไหนวะน่ะ ติดตั้งเครื่องพ่นไฟสิ อึ๊บ มาแล้วมึง มามาฮิวฮิว เฟิงมินเข้าเฟสหนึ่งแล้ว ว้าว เออ เผามัน มาดิ อะไรวะเนี่ย พ่นไฟเครื่องพ่นไฟ มาดิ เฮ้ยตั้งไงวะ อ๋อ มันตั้งยังไงอะ โอ้โหมันรู้สึกที่ไหนล่ะไอ้บ้า โอ้โหมันไม่รู้สึกเลย แค่ทำให้มันช้าลงเหรอวะ หน่อยๆอะเหรอ เหลือสี่เครื่องโอ้ย โอกาสชนะนี่ ศูนย์จุดอะ แต่แม็กซิมัสนี่แข็งแกร่งนะ มีช่อง พี ซี ไอ อี โคตรเยอะอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มี พี ซี ไอ เอ็กซ์ วัน อีกหนึ่ง North Bridge South Bridge แข็งแรงมาก สวยเลย เฮ้ย มันไม่เห็นเลยดิ ฮะ มันไม่เห็นเลยเด้ นี่ไงมันไม่เห็นเลยเด้ กลับมาปะวะ ทันปะวะ ตายห่า มาแล้วมึง มาแล้วมึง โอ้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 เอเลี่ยน ต้องเจอ Predator ต้องเรียก Predator มาสู้ เออ เรียบร้อย เฟสสองกันหมด ไป ซ่อม เอาให้มันเสร็จ อ้าว อะไรอ่ะ ช่วยกันดิ ช่วยกันเร็ว โอ้แม่งแทบไม่ขยับเลย เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว ไปไหนดี ไปหาเครื่องอื่นนะเนาะ สู้ไม่ไหวว่ะ ตัวใหญ่ ไว นี่นี่อันนี้ ยังไม่ได้โดนซ่อมเลย เรียบร้อย ลาโลกหนึ่ง โห ลาไกลด้วย ลาโลกไปหนึ่ง หนึ่งแล้ว ยังซ่อมได้แค่เครื่องเดียว ไม่น่าจะชนะ เปอร์เซ็นต์ชนะศูนย์จุด การทำงานของการ์ดจอนิ่ง เงียบ ใบพัดหมุนดี สงบ อุณหภูมิดี ไม่ได้เปิดแอร์ เทสบนอุณหภูมิห้อง ห้องก็ไม่ได้เย็นด้วยนะ ใช้ได้ดีเลย สบายสบาย CPU นี่ดีเลย ดีจัด คุ้มค่าแน่นอน โห แม่งเดินตามแบบน่ากลัวมาก เออ เออ เอาเด ไม่เห็น เอาเด เอาเด ไม่เห็นเด ไม่เห็นไปเด ไม่เห็น ตอนนี้ยังไม่เห็น เห็นยังวะ ไปเร็ว ไอ้นั่นจุกอยู่ ไปเครื่องต่อไปกัน เร็ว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  วิ่งให้มันเร็วๆหน่อย ไอ้นั่นจุก จุกไปไกลอ่ะ มาเร็ว ไปโอ้โห ยังไม่เริ่มเอาม้อยไปอีกหนึ่ง โอ้ยอย่าตื่นเต้นสิเพื่อน ตื่นไปด้วยเลย เรียบร้อยดอง นรกแตก มาตรงนี้แน่นอนยังไงก็มา ตึกตึก เตรียมวิ่งเลย ไม่สนใจ มาแล้วเห็นหางมันแวบๆ ให้เสร็จก่อนเถอะ อย่างน้อยก็สามเครื่องแล้ววะ มาแล้ว มาแล้ว นั่นน่ะ อยู่ไกลๆนั่นน่ะ ไปทางไหนพึ่งมิน เราสองคนไปด้วยกัน จ๊ะแน่ จ๊ะเอ๋แน่ จ๊ะเอ๋แน่ เวรละมึง ชิบหายแล้ว ไม่นะ อ๋อ แย่แล้ว มันมาแล้ว ตายห่าแล้ว โอ้ย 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 อ้าว โอ้ เอ้ย ไม่นะ ไม่ เฟิงมินไม่รอดละ เฟิงมินไม่รอดแล้ว frame rate นี่ดีจริงๆ นี่ปรับ ultra นะให้ดูก่อน ultra นะ ที่ สอง เค เห็นไหม สอง เค เลยนะ ตายแล้ว เฮ้ย มันไม่เห็นว่ะ มันไม่เห็นว่ะ ถ้าตรงนี้อะ ถ้าเราไปซ่อมอะ ตายอย่างเดียวเลยเนี่ย ไม่มีทางหนีอะ ถูกไหมอะ ไม่มีทางรอดแล้ว ได้จะทำใจเลยตอนนี้ มอบเลย เอเลี่ยนน่ากลัวชิบเป่ง เอเลี่ยนนรก อ้าว ไม่ทัน แม่งตึกตึกมาแน่นอนอะ ถ้าโชคดีก็คือมันไปฝั่งนู้น ไอ้ห่า ตายแล้ว ถ้าโชคดีไง นี่โชคไม่ดีไง โอ้ย โหไม่น่ารีบกระโดดเลย อ่ะ เอามาช่วย เอาช่วยหน่อย อ่ะ อ่ะ ช่วยหน่อย อ่ะ เอา เอาอะไรวะ เดี๋ยวกูก็ด้องจนได้อ่ะ เออ เอา ขอตีอีกทีเหรอ อ้าว มันฆ่าว่ะ มันกวนตีนอ่ะ ว่าแล้วกูน่าจะวิ่งหนีตั้งแต่แรก แม่งชะล่าใจ โห นรกแตก โอ้โห ไอ เจ็ด สามเจ็ดเจ็ดศูนย์ ASUS Maximus IV Extreme C Extreme Z GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สามกิก Inno สาม ดี เจอภาพสยดสยองไปเลย ขอบคุณที่รับชมมากครับ
ยามราตรียังฝันถึงวันเก่า ภาพวันที่เรายังคงกอดกันไว้ อุ่นแค่ไหน ยังคงตามหลอกล้อนทุกเวลา หลับฝัน